สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็สิมาเปลี่ยนภาษาจากภาษาไทยเป็นภาษาอีสานนะครับ เปลี่ยนภาษาพูดบ้างนะครับ เพราะว่าภาษาพื้นบ้านของผมคือภาษาอีสานครับ เป็นภาษาไทยครับ อันนั้นผมก็ถ่ายคลิปเทื่อแรกผมก็บ่เข้าใจว่าพูดภาษาไทยได้อย่างเดียว ผมไปเบิ่งคลิปเขาก็เลยนะครับ กะผมสิพาควายเอาลงไปล่าม พี่น้องก็ไปนำผมก็ได้ครับ ผมก็ถ่ายคลิปไปนำครับ ครับ มา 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 จะเอาไปท่งที่สามนะ ท่งนะครับนะ ท่งนะ บ่แม่นสุดพุ้นเด้ หั่น ท่งต่อไป ท่งนี้กับท่งต่อไปเนี่ย เนี่ย เสือกของละบัดทีนี้ครับพี่น้อง เนาะ โอ้ย เบิ่งครับพี่น้อง เอ้ย เสือกของ เสือกของ มา มา ว่าเร็ว เขายังผัดบ่เป็น เขากะจับจอกเขานะ มา มาแม่ มา โอ้ย มันคาหูเขา เขาเจ็บ นะครับ ซนเก่งขนาดครับ ควายตัวนี้ นะ ใกล้สิอิ่มแล้วล่ะครับ เว้ย เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เพิ่นไปแล้ว เบิ่ง โอ้ย เดี๋ยวสิเอาไปทับกับควายดอนครับนี่ แต่ว่าควายดอน ควายดอนก็ได้ 2 ปีพอดีครับ ควายดอนตัวนั้น โอ้ บ่แม่น ควายดอนตัวนั้นปีหนึ่ง ยังบ่สนเขาอยู่ เอาไปล่อให้มันทับเอง มา เอาไปล่อไว้ ถ้าไผอยากไปทับควายดอนก็บ่มีปัญหาครับ เพิ่นบ่เอาเงิน ทับฟรีครับ ว่าจะเอาไปหาแล้วก็ให้ทับโลด เพิ่นก็สิถามว่าเอามาหยัง เฮาก็ว่าเอามาขอทับแหน่เด้อครับ จั่งซี้เพิ่นก็บอกว่า ถ้าคนแปลกหน้าห่าลางเทื่อเพิ่นก็บ่ให้ทับเด้ครับ เพิ่นบ่ให้ทับฟรีเด้จั่งซี้ ถ้าคนแปลกหน้า ควายผมก็พอสิเอาไปทับแล้ว อีก 4 เดือนต่อไปนี้นะครับ ถ้าเบิ่ง 4 เดือนต่อไป ผมก็ถ่ายเว้นครับ บ่มีเวลาถ่ายครับ ยากนำควายนี่ล่ะ แม่บ่ให้เอาโทรศัพท์ไปนะครับ เอากล้องไป เนี่ย เนี่ย มา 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 มันคาหยังวะ นี่ครับ อ้วน พอดีพอได้ ควายตัวนี้เฮ็ดจั่งใดผมก็บ่ขาย แม่ง เฮ็ดจั่งใดก็บ่ขาย เพราะว่าเป็นควายพื้นบ้านที่งามนะครับ ควาย มีแต่คนว่าควายผมมันเป็นควายงาม เพราะว่าตาแต้มแก้มจ้ำ แก้มก็จ้ำหน่อยๆ พอได้อยู่ แก้มก็พอดี พอสวยงาม เดี๋ยวผมไปลงไปล่ามก่อนครับ มา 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 ล่ามตรงนี้ครับ ครับ ล่ามหม่องนี้ครับ นี่ครับ ล่ามหม่องมันฮอดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสต็อป ผมล่ามก่อนครับ นี่ครับ ก่อนนี้ครับ ผมสิล่าม สต็อปก่อนครับ ผูกเสร็จแล้วครับ บัดนี้ผมก็สิขึ้นไปกินข้าว เอ้า หลุดเหรอ โอ้ หลุดแล้วพี่น้อง ไม่ เรียบร้อยแล้วครับ เพิ่นก็ <coughs> เชือกมันไปหยองครับ อันควายแม่นี่มันก็ดัง ดังใหญ่ พอได้อยู่นะครับ ผมกลับมาบ้านเบิ่งหมา กลับมาบ้าน จับไก่ ไปเกือไก่ก่อนนะครับ นะครับ โอ้ย สำหรับคลิปนี้ ถ้าผู้ชมชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมสิมีแรงกำลังใจถ่ายคลิปนะครับ สวัสดีครับ